ตอบแทนสังคมมาอย่างต่อเนื่องสำหรับดาราพิธีกรมากความสามารถ ม้าอรนภากฤษฎี ที่ก่อนหน้านี้ได้มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนวัดทองใน เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเจ้าตัวได้เผยถึงเรื่องนี้ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า มอบทุนการศึกษาถวายเป็นพระราชกุศลครบ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติ สมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์โรงเรียนวัดทองใน ตอบแทนสังคมมาอย่างต่อเนื่องสำหรับดาราพิธีกรมากความสามารถ ม้าอรนภากฤษฎี ที่ก่อนหน้านี้ได้มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนวัดทองในเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเจ้าตัวได้เผยถึงเรื่องนี้ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า มอบทุนการศึกษาถวายเป็นพระราชกุศลครบ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติ สมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์โรงเรียนวัดทองใน